สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนการสอนเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของครอบครัวและชุมชนนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนกัน ในวันนี้คือเรื่องกฎหมายจราจรและกฎหมายทะเบียนราษฎร์ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เรามาทราบความหมายของกฎหมายกันก่อนนะครับ กฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ข้อบังคับที่ใช้ควบคุมความประพฤติของมนุษย์ในสังคม กฎหมายลักษณะเป็นคำสั่งนะครับ ข้อห้ามที่มาจากผู้มีอำนาจสูงสุดในสังคม ใช้บังคับได้ทั่วไป ใครฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษและสภาพบังคับอย่างใดอย่างหนึ่งครับ กฎหมายทะเบียนราษฎรหมายถึง กฎหมายที่ว่าด้วยงานทะเบียนต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับราษฎร อันได้แก่การแจ้งเกิด การแจ้งตาย การแจ้งการย้ายที่อยู่ การทำบัตรประชาชน รวมถึงการสำรวจตรวจสอบหรือปรับปรุงการทะเบียนราษฎร และการจัดทำทะเบียนประวัติราษฎร กฎหมายจราจรหมายถึงกฎหมายที่ใช้ควบคุมบังคับ การจราจรให้เป็นไปตามความเรียบร้อยของประเทศนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ ที่เราเจอบ่อยๆคือ กฎหมายการจราจรนะครับ อันแรกที่คุณครูจะอธิบายนะครับ คือถ้าเมาแล้วไปขับรถนะครับ จะต้องมีโทษ จำคุกไม่เกิน 3 เดือน ปรับไม่เกิน 2,000 ถึง 10,000 บาทครับ หรือทั้งจำทั้งปรับ กฎหมายจราจรต่อไปนะครับ ผู้เรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ถ้าใครขับรถในขณะโทรศัพท์นะครับ หรือโดยไม่ใช้อุปกรณ์เสริม จะต้องโดนปรับตั้งแต่ 400 ถึง 1,000 บาทเหมือนกันครับ กฎหมายจราจรอันต่อไปนะครับ คือกฎหมายการข้ามถนน ใช้สะพานลอยนะครับ หรือทางม้าลาย ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนไม่ยอมข้ามสะพานลอย หรือทางม้าลาย จะต้องโดนปรับตั้งแต่ 400 ถึง 1,000 บาทครับ เมื่อนักเรียนเรียนรู้กฎหมายในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ นักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ เพื่อจะได้เป็นพลเมืองดีของประเทศ ทำให้สังคมเกิดความสงบสุขครับ ทำให้ไม่เกิดความวุ่นวาย นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ วันเปิดเทอมครับ ขอบคุณครับ